สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับวันนี้มี กระบะสุดหล่อ Toyota Revo มานำเสนอท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกนะครับ Toyota Revo คันนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับคันนี้เป็นตัว Toyota Revo Prerunner 2.4E นะครับปี 2018 นะครับ ก็เลขไมล์ของคันนี้นะครับ 63,000 กิโลนะครับกับราคา 619,000 บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ต้องบอกว่าหล่อเหลาเอาการมากนะครับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็น 4 ประตูเกียร์ Manual 6 สปีดนะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับ สุดสวยสุดหล่อกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่รอรถอยู่นะครับหรือกำลังมองหารถ 4 ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวทะเบียนตรงนี้เราเปลี่ยนให้เนาะรถมาจากนครนายกนะครับรถปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก็เหลือรอโอนเข้าบริษัทแล้วก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนให้นะครับต้องบอกว่าคันนี้สมบูรณ์ 100% สุดสวยเลยสียังใหม่นะครับเงาแวบเลยนะครับตัวนี้ นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มได้แน่นอนเหมือนเดิมนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับกับบริษัทเพชรยนต์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นหน้าหล่อแล้วนะเพราะเป็นรถปี 18 นะครับแล้วก็เป็นตัว 2.4e นะครับไฟหน้าจะเป็นหลอด multi-reflector อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นหลอดไฟที่เป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับ เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านในนะครับส่วนโคมไฟเนี่ยก็เป็นของแท้เดิมโรงงานเลยนะครับสวยๆพร้อมโลโก้ Hilux นะครับท่านผู้ชมดูชุดกันชนนะ สนิทตรงเป๊ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ตัดกระจังหน้าสีดำนะครับแล้วไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ ที่เป็น หลอดไส้นะครับแต่ว่ามีครอบสีดำเงามาตรงนี้นะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับต้องบอกว่ารีโวโฉมเนี้ยหล่อนะเป็นตัวหน้าหล่อเลยรถปี 18 แท้ๆเลยไมล์ 63,000 นะครับ รถใช้ไป 3 ปีกว่าก็วิ่งปีละ 20,000 กว่ากิโลนะครับ นี่กระจังหน้าก็เป็น สีดำเงาตัดกับโครเมียมนะครับสวยๆนะครับไร้ริ้วรอยนะครับท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับในตรงตัวโครเมียมเนี่ยไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เนียนตาจริงๆนะครับแล้วคิ้วฝาโปร่งด้านหน้าก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกัน นะครับแล้วก็มีซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ ต้องบอกว่าคันนี้สีเดิมๆสวยจริงๆนะครับตัวรถปรับสภาพเรียบร้อยนะครับเป็นปี 18 Prerunner ตัวสูง 4 ประตูเกียร์ Manual นะครับล้อแม็กก็เป็นตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับที่ขึ้นบนจอนี้นะ 0626407776 นะครับเนสเพชรยนต์ นะครับนี่สวยๆนะครับ แม็ก6ก้านนะครับเดิมๆนะครับ นี่ชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับคอยสปริงแล้วก็มี อะไรนะเขาเรียกไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นคำซับบนซับล่างนะครับต้องบอกว่าช่วงล่างนี่นิ่งมากเลยนะสำหรับตัว Revo นะครับ แล้วก็โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับกระจกตรงข้างพับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ครอบด้วยโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงปลาย นะครับราคา 619,000 บาทนะครับกันสาดตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีดำที่เป็นดำสนิทเลยนะมันจะไม่ได้เป็นใสๆนะเป็นดำแบบสนิทเลย นะครับเสาไม่มีรอยนะครับใหม่ๆเลยให้ดูใกล้ๆเลย นะครับดูเนื้องานนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้สมบูรณ์จริงๆกระจกก็เป็น Toyota แท้ทุกบาน นะครับมือเปิดเป็นโครเมียม นะครับกับบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำเดิมๆติดรถมาเลยนะครับช่องไฟประตูก็จะแนบสนิทแบบนี้เลย นะครับตัวรถไม่มีทำสีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับเรายังคอนเซปต์เดิมนะครับขายรถสวยคัดเกรดคุณภาพนะครับ บริษัทอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งให้ทั่วประเทศเลย3จังหวัดชายแดนเราก็มี นะครับลูกค้าอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานตะวันออกตะวันตก โทรเข้ามาหาผมเลยตามเบอร์ด้านล่างนะครับมีบริการ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่แล้วก็ มีส่งมอบรถให้ด้วยนะครับเราดูแลอย่างดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้มีไอ้นี่นิดนึงนะเดี๋ยวต้องสั่งเบิกศูนย์มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าตรงไฟท้ายมัน น่าจะโดนจากที่นี่แหละผมว่าเพราะว่ารถเข้ามาจอดกันเยอะนะครับก็เดี๋ยวเบิกศูนย์ให้นะครับตรงนี้ไม่ลูกค้าไม่มี ค่า advance หรือ accept อะไรนะครับบริษัทรับผิดชอบให้หมดนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ก็เป็นของ Toyota เองเลยนะครับใหม่ๆนะครับ พร้อมไล่ฝ้าติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับหูจับยึดอยู่ครบนะครับสำหรับตัวกระบะ นะครับโลโก้นะครับ Toyota ครบๆเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับมือเปิดโครเมียมนะครับไม่มีรอยนะครับสุดสวยรถใหม่มากจริงๆ นะครับโลโก้ Hilux ตัว E Revo อยู่ครบหมดนะครับแน่นอนเดี๋ยวผมพาดูด้านท้ายอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าผมอยากให้ดูว่ารถมันมีความเดิมความสวยยังไงนะครับ เราจะเข็บพับเม็ดอาร์คอะไรต่างๆเดิมหมดนะครับ ไมล์ 63,000 กิโลนะครับคันนี้นะรถปี 2018 นะครับกับราคา 619,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 11,500 ประมาณนี้นะครับ ถ้าผ่อนสั้นหน่อยก็อาจจะ 12,000 นะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับท่านผู้ชมดูได้เลยว่ารถสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับคันนี้ก็จะได้ของเพิ่มไปก็คือเป็นชุด เซ็นเซอร์นะครับ4จุดเลยเจ้าของเดิมเขาทำมานะครับแล้วก็ นี่เครื่องมือล้อยางอะไรอยู่ครบหมดนะครับจะดูได้เลยว่าด้านล่างดำท่อไม่มีขึ้นสนิมตัวรถไม่มีจอดแช่แน่นอนนะครับ นี่นะครับโลโก้ Prerunner อยู่ครบหมดเลยนะครับเป็นปี 18 แท้ๆเลยนะครับคันนี้นะครับป้ายแดงมือเดียวเลย นะครับ ท่านผู้ชมดูแสงนะเวลามันตกกระทบกับสีรถนะครับดูได้เลยว่าตัวรถไม่มีเคาะไม่มีทำสีแน่นอนนะครับ เนี่ยมีแต่เสียงเหล็กนะครับ รถสวยๆนะครับ กระจก Toyota แท้ทุกบานเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าที่บริษัทเราเน้นขายรถสภาพเดิมนะครับ จะไม่มีรถแต่งซิ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะได้รถที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% ไปใช้ นะครับ นี่นะโลโก้ แล้วก็ประตูอะไรก็เดิมๆหมดเลยนะครับ ซีลอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นซีลเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สุดสวยนะครับ619พลาดไม่ได้เลยคันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ เป็นเบาะผ้า นะครับ มีที่เท้าแขนพักแขนวางแก้วน้ำให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้าลายของญี่ปุ่นเขานะครับ รถก็เดี๋ยวต้องปรับสภาพใหม่ก่อนส่งมอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ปรับมาตั้งขายไว้ก่อนนะครับ กระจก Toyota ทุกบาน นะครับพวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจดอกพับนะครับกุญแจยังใหม่อยู่เลยไม่มีรอยเลยนะครับ แผงประตูด้านในก็เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาตรงนี้นะ เป็นพลาสติก นะครับ ขึ้นรูปแล้วตรงนี้ก็เป็นผ้าสีดำกระจกมองข้างไม่ใช่กระจกมองข้างสิ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับ แล้วก็ปรับบานออโต้คนขับนะครับ central lock มีให้ ตรงนี้เป็นตัวปรับพับกระจก นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นหนังแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นด้ายจริง ๆ เย็บมานะครับ นี่ ไม่มีรอยปุ่มไม่มีถลอกนะครับรถแทบไม่ผ่านการใช้งานเลย นะครับ ด้านในนะครับหลังคาก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ มีไฟอะไรห้องโดยสารให้เรียบร้อยตัวเบาะด้านหน้าก็เป็นเบาะ ผ้าเช่นกันนะเป็นลวดลายเหมือนเบาะที่นั่งแถว2เมื่อกี้นี้นะครับ คือเป็นรถ Prerunner ตัวสูงที่ น่าใช้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปสตาร์ท นะครับเราก็มาดูเลขไมล์กันว่า รถมันสภาพเดิมๆเป็นยังไงนะครับ ดูระบบไฟฟ้าก่อนนะ ก่อนบิด แต่ตรงนี้ต้องเช็ดให้ใหม่นะครับ นี่ เสียงเครื่องมีไหมก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่มีเลยนะครับ เนียนๆ นะครับ เลขไมล์63,809 กิโลนี่ของแท้เลย นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูเนื้องานนะครับ ความสมบูรณ์ของรถนะครับ ไม่มีรอยแบบขีดข่วนอะไรเลยนะ ใหม่ทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ สุดสวย นะครับ นี่ เล่มยังอยู่เลย รถมันของ Toyota Leasing นะครับ มีสองอย่างนะไมล์ขนาดนี้ไม่ turn ก็ปล่อยยึดนะครับ book service อยู่ครบนะครับ เครื่องมีให้หมดนะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแถมให้1ปีด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ ตัวเดิมติดรถ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและเราสั่งเปิดเพลงจาก YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ มันก็เป็นปุ่มกดอย่างนี้นะมันเปิดเพลงไว้ก็เลยไม่อยากเปิด นะครับ ตรงนี้ก็กดขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบ USB อะไรได้หมดเลย แอร์ก็เป็น manual นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้เบอร์2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับ อากาศวนอากาศไหลผ่านอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็มี power outlet 2 ช่องนะครับ หัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์ Manual เดิมๆนะครับ เป็น 6 speed นะครับ ตัวนี้ครอบคันเกียร์ก็เป็นสีเทา นะครับคอนโซลตรงกลางนี้ไม่มีรอยเลยใหม่มาก นะครับ ที่เก็บของก็เยอะเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำให้ 1 อันนะครับ แล้วก็มีปุ่มโหมดการขับขี่ให้ 2 โหมดเหมือนเดิม Eco Mode และ Power Mode นั่นเอง นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สมบูรณ์และสวยมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 062 640 7776 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ด้านหน้าฝากระโปรงกันนะครับ ว่ารถสดๆแบบนี้นะ ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแบบไม่ตัดคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่า ไม่นั่นอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้ามันคลิปตัดก็แสดงว่ามือไปโดนกล้อง นะครับ โหหนักมาก นะครับ นี่ฝาโปรงรีโว ค่อนข้างหนักนะครับ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว นะครับ หนักกว่าตัว D-Max เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ วัสดุก็น่าจะต่างกันแหละนะครับ น้ำหนักมันก็เลยต่างกันเนาะ นะครับอันนี้เป็นห้องเครื่องของ Toyota Revo คันนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถเป็นสภาพแบบเดิมๆ รถบ้าน 100% เป็นรถสภาพสวยๆ เดิมๆเลยนะครับ ฝาโปร่งก็มีโลโก้ Toyota อยู่เป็นฝาแท้นะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ดูได้เลยนะครับ สวยๆ สดๆ นะครับนี่ตัว R ก็คือฝั่งขวาถ้ามันต้องนับจากข้างในเนาะเพราะว่าความจะเป็นขวามือ ถ้าผมยืนตรงนี้ก็เป็นซ้ายมือผม นะครับ อันนี้ก็เป็น ABS นะครับ แล้วก็ปั๊มลมนะครับ ท่อแคทอะไรอะไรยังอยู่ครบหมดนะครับ จะสังเกตได้ฝาอะไรนี่ไม่มีเปิดนะครับ มันจะไม่มีซีล ถ้ามันมีซีลเนี่ย อันนี้คือเขาเปิดฝามาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ขออนุญาตเมื่อกี้สายเข้านะครับ ก็ตัวนี้ถ้าจะสังเกตได้เพราะว่ามันไม่มีรอย อะไรปิ้นๆออกมานะเพราะถ้าเกิดรถเปิดฝามาตรงนี้มันจะมีคราบแบบ ที่เขาเป็นแปะตรง เขาเรียกปลาเกน นะครับ มันไม่มีเนาะที่มันเป็นซีลพวกกาวอะไรขาวๆนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับโลโก้อยู่ตัว R นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เดิมๆหมดเลยนะครับ คันนี้ราคา 619,000 บาท เลขไมล์ 60,000 นะครับ กับรถสภาพนี้นะ ผมเชื่อว่าหาที่ไหนไม่ได้ละ จริงๆนะครับคานหน้าก็เดิมๆนะครับเนี่ย ไม่มีโดนนะครับส่องลงไปก็ไม่มีอะไรเนาะ เพราะว่ารถมันก็สวยๆเดิมๆอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถอ่ะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน เพราะว่าบริษัทเราอ่ะจะได้รถที่ดีกว่าที่อื่นนะครับ เพราะว่า เป็นบริษัทใหญ่แล้วเวลาซื้อเข้าทีซื้อเข้าแบบ 10-20 คันนะครับ บางทีที่เดียวซื้อเป็นร้อยก็มีนะครับ แต่รถหลายๆหน้านะครับเขาก็จะให้สิทธิ์เราไปเลือกประมูลรถมาก่อนนะครับ โลโก้ตัว L อะไรมาหมดนะครับ จะสังเกตได้ว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะยังไม่มีแบบรอยสนิมหรืออะไรนะนะดูข้างล่างตรงนั้นนะ พวก mark อะไรต่างๆ ที่เป็นหมึกจากโรงงานยังอยู่ครบหมดเลย นะครับขี้กงขี้เกลืออะไรไม่มีขึ้นนะครับ รถสวยๆนะครับ ราคา 619 ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ออกรถได้นะครับ ทั่วประเทศทุกอาชีพเลยนะครับ ขอเป็นอาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายแล้วกัน นะครับ นี่แผ่นพงแผ่นเพจอะไรก็เดิมๆนะครับ รถสวยๆ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตน้ำของยูซ่า นะครับ ก็เป็นแบตลูกใหญ่ไฟแรงแน่นอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นรถคันนี้เลย Revo 2.4e สวยๆ เลยปี 2018 นะครับ ราคา 619,000 บาทนะครับ ยังไงก็ต้องฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ วันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ กับเจ้า Revo Prerunner 4 ประตูนะครับ ตัวสูง 2.4e ปี 2018 คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ